ค่ะ
มาดูกันที่อีคังอินนะครับเมื่อคืนที่ผ่านมานะก็ไม่ได้ลงช่วยเปเชนะฮะเนื่องจากว่ามีรายงานว่าป่วยนะครับแต่ทั้งนี้
อ๋อ อืม
อืม
ทั้งนั้นเนี่ยเมื่อวานมันก็มีข่าวออกมานะครับยืนยันนะครับว่าเขาเนี่ย วิวาทกับซนฮึงมินรุ่นพี่ทีมชาติเกาหลีใต้ในระหว่างเอเชียนคัพนะครับ
อืม
อืม
ค่ะ
ซึ่งเป็นควันหลงหลังจากที่ทัพนักเตะโสมขาวนะครับผลงานทำได้ไม่ดีเท่าที่ควรนะเพราะว่า ตกเพียงแค่รอบรองชนะเลิศและก็แพ้ให้กับทีมม้ามืดอย่างจอร์แดนไป 0-2 คือแพ้แบบหมดสภาพเลย
ใช่ อืม
แล้วหลายคนก็งงว่าเอ้ยแพ้ได้ยังไงอะไรอย่าง
อืม
ใช่
ใช่อืม
เงี้ยอืม
แล้วก็
อันนี้นี่อันนี้เป็นจุดเริ่มต้น
ค่ะ
ใช่
ว่าเอ๊ะโซนไปพันนิ้วไปเกิดอะไรขึ้น
ใช่นะครับ
อืม
จริงๆเนี่ยนะฮะหลังจากมีเรื่องเนี่ยตอนนั้นคือแฟนบอลจะไม่รู้ไงแต่ว่าทั้งคู่
อืม ใช่
อืม
ก็ผนึกกำลังร่วมกันนะ
อืม
จนทำให้เกาหลีใต้นำมาถึงในรอบตัดเชือกก่อนที่จะตกรอบไป
ค่ะ อืม
หลายคนเขาก็สงสัยว่าซนเนี่ยพันนิ้วทำไม
พันทำไม
อืม
เออ
นะฮะ
อืม
เจ็บจากอะไรอย่างงี้
ใช่นะครับจนกระทั่งเนี่ยนะฮะ มันก็มีสื่อออกมาเผยนะครับว่า
สื่อนี่ เหมือนจะเริ่มจากมีเดอะซันด้วยนะเดอะ
เดอะซันใช่
อืม
ซันของอังกฤษเนี่ย
คนนี้ก็คือเก่งมาก
เจ้าแรกๆเลยโอ้
ก็สิบเก่งที่สุด
ใช่
คือเดอะซันเนี่ย
อืม
เอาเข้าจริงๆก็ น่าเชื่อถือบ้างไม่น่าเชื่อถือบ้าง
ใช่ถูกต้อง
ก็คือถ้าเป็นวงการบันเทิงก็คือเพจใต้เตียงดารา
นะครับ
เออประมาณนั้นเออ่
ใช
ซอกแซก
เก่งเนาะ
ซอกแซก
ดังนั้นหลายคนอาจจะมองเฮ้ยน่าเชื่อถือหรือเปล่าข่าวนี้
อืม
เออใช่ใช่
อะไรทำนองนี้แต่ล่าสุดเนี่ยอีคังอินเขาออกมาโพสต์ขอโทษเองด้วย
ใช
เออนี่ชัดเจนแล้ว
แสดง่ว่าข่าวนี้มีความเป็นจริง
ใช่
อืม
นะฮะ
ก็เรื่องของเรื่องก็คือจังหวะรับประทานอาหารค่ำร่วมกันถูกไหม
ใช่
ค่ะ
ในเกมก่อนที่จะในวันก่อนที่จะเตะกับจอร์แดนเนี่ย
จอร์แดนอืม
กินอาหารค่ำร่วมกันซึ่ง อีคังอินกับรุ่นน้อง
คือ
บางคน
อืม
รีบกิน
ใช่
อืม
รีบกินให้เสร็จแล้วก็อยากจะไปตีปิงปองกัน
อ่า
อืม
ซึ่งซนฮึงมินในฐานะกัปตันทีมแล้วก็รุ่นพี่เนี่ยเขาไม่อยากเห็นภาพแบบนี้คือเขาอยากจะให้ช่วงเวลาในการรับทานอาหารค่ำร่วมกันเนี่ยเป็นการ
ค่ะ อืม เออเป็นบรรยากาศผ่อนคลายแล้วก็รุ่นพี่รุ่นน้องสานสัมพันธ์กันพูดคุยกันวางเทคนิคกันว่าจะยังไงนะอะไรอย่างเงี้ยคือให้มันผ่อนคลายเชื่อมrelationship
เรียกว่า เออ ใช่ ใช่ ใช่
ที่ดีต่อกันอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
อืม
แล้วทีเนี้ยข่าวก็โอเคบอกต่อว่าอ่ะหลังจากนั้นก็เลยมีเรื่องกันแต่ว่า
อืม
แหล่งข่าวเขาก็ไปสืบหาเพิ่มเติมอีกว่าเหตุการณ์หลังจากนั้นมันเป็นยังไงก็
ครับ
ค่ะ
คือโอเคก็อาจจะห้ามไม่ได้
อืม
อีคังอินกับ เพื่อนก็ไปตีปิงปองทีนี้พอตีปิงปองมันก็อาจจะมีเสียงดัง
อืม
ซนก็บอกว่าให้เบาเสียงหน่อย ทีนี้ก็เลยกลายเป็นชนวนเหตุเพราะว่ารุ่นน้องก็ ไม่สนใจอ่ะ
ครับ
อืม
เออซนก็เลยตรงเข้าไปกระชากคอเสื้ออีคังอินโอ้โหและโดนรุ่นน้องออกหมัดสวนโอ้โห
อือหือ
อันนี้ขนาดนี้นี่เอาละ
อันนี้น่าจะ
อันนี้ไม่รู้ว่า <laughs> เป็นเหตุการณ์จริงหรือว่าเขายังไงนะ
คือ ถ้าสมมุติว่าเล่ามาโพสรูปการนี้นะแสดงว่าไม่ได้ค่อยมีความเคารพแบบพี่น้องแล้วนะ
อืม
อืม
เออ
บรรยากาศมันคงเดือด
เพราะจริงๆแล้วความเข้มข้นของชนชั้นความเป็นพี่ความเป็นน้องระบบอุปถัมภ์มาเกาหลีเขา
เออเขาก็
สุดนะ
แต่
ระบบพี่น้องใช่ไหมอืม
เออใช
หลาย่คนเขาก็คิดไงว่าเฮดโค้ชอย่างเจคลิสมันอยู่ไหนใน
อาวุโส
ใช่
อืม
ตอนนั้น
ค่ะ
อืม
นะฮะ
อืม
หรือถ้าหากเขาไม่อยู่ในเหตุการณ์เนี่ย ทำไมไม่เด็ดขาดไปเลยว่าเฮ้ย
มีการลงโทษยังไงไหม
เฮ้ยทุกคนฟังซนนะอย่าดื้อนะอย่าดื้อกับ
อืม
อืม
พี่เขาอะไรทำนองเนี้ย
อืมอืม
ค่ะ
แต่เนี่ยปรากฏว่าคือ คุมไม่อยู่
อืม
อืม
จนเกิดเหตุการณ์แบบวุ่นวายไปนะครับแล้วก็มัน
อืม
ไม่รู้ว่ามันจะมีผลในระยะยาวหรือเปล่า
อืม
นะตอนนี้แฟนบอลชาวไทยบางคนก็บอกว่าทั้งคู่นะทะเลาะกันไปนานๆเลย นะ
อืมจะได้
ทะเลาะจะกันจนไปถึงเดือนมีนาคมเลยก็ได้
อ๋อเออ
อ่าจะดีมากอืม
กลัวว่ามันจะเคลียร์ใจกันเรียบร้อยแล้วกลับมาทำให้ทุกคนเห็นว่า
ใช่
ว่าโอเคแล้วนะเรา
อืม
เออโอเคแล้วนะแล้ว
ดีกันแล้วนะคราวนี้ผนึกกำลังกันเหรอ
คนโชคร้ายคือใครล่ะ
อืมนะ
เอออาจารย์อิชิอิของเราไงเจอสองนัดน่ะเดือน
เจอสอง
ใช่
มีนา
นัดเลยนะฮะเราไปเยือนก่อนด้วยนะ
เออ
ก็เป็นไปได้นะเพราะว่าเขาต้องมีอะไรพิสูจน์ให้เพื่อนร่วมชาติเห็นว่า
อืม
สุดท้ายแล้วทีมชาติคือที่หนึ่งนะเราจะต้องทิ้งความขัดแย้งไว้
อืม อุ๊ยพี่พูดอย่างนี้น่ากลัวแล้ว
เอ้ยแล้วทำไมต้อง รีบมาเคลียร์ใจอะไรกันตอนนี้เนี่ย
ทำไมต้องมาจังหวะนี้ด้วยอ่ะ เออดีกันแบบเข้าเมษาเลยก็ได้
อืมจริงๆจริงๆสองคนเนี่ยก็เป็น
เออ
key man ของเกาหลีใต้ชุดนี้ด้วยกันทั้งคู่ด้วย
ค่ะ
อืมนะฮะ
ผมรู้แล้วเราโอ้แล้วนัดแรกเราไปเยือนเขาก่อนด้วยไม่ใช่เหรอ
ใช่
อืม
กะว่าจะแบบเสี้ยมหน่อยที่พักเขาก็เดี๋ยวเอาโต๊ะปิงปองไปตั้งเพิ่มอีกสัก 2-3 ตัว
เราก็ร้ายซะด้วย
ยั่วอีคังอินหน่อย
ฮะ
เออ
อ่ะทีนี้ถ้าเกิดว่าถึงขั้นลงไม้ลงมือเนี่ยเราก็ต้องมีคนมาห้ามมันก็เป็นไปได้เพราะว่าถ้าเกิดว่าแค่พูดคุยบอกกล่าวว่าเฮ้ยอย่าไปตีปิงปองมานั่งคุยกันแล้วร้องไม่ฟังแล้วไม่มีเรื่องวิวาทกันน่ะ
ไม่ได้ซะด้วย ค่ะ มันก็ไม่น่าจะถึงขั้น
นิ้ว
อืม
ถูกไหมนิ้วของซนก็คงไม่น่าจะมีอะไรเป็น
อืม อืม
ครับอืม
แบบนี้ทีนี้ก็คงจะมีการลงไม้ลงมือกันจริงๆตามข่าวเนี่ยนะ
ค่ะ
อ่ะก็เป็นแหล่งข่าวจากเจ้าหน้าที่ทีม
ใช่
เขาให้สัมภาษณ์เขาเปิดเผยกับสื่อของเกาหลีใต้เขา ทีนี้เนี่ยโพสต์ของอีคังอินที่ตามมามันจบทุกอย่าง
ค่ะ
อืม
ว่า ความคลุมเครือว่ามีเรื่องกันจริงไหมเอ้ยอะไรเงี้ย
อืม
โพสต์เนี่ยมันคือจบเลยว่ามีจริง
ผมเชื่อว่าเขาน่าจะเคลียร์ใจในแคมป์แล้วล่ะ
เนอะเออจริงพี่ก็ว่าน่าจะเคลียร์กันแล้ว
นะ เพียงแต่ว่าตอนนั้น
คือเรื่องแบบนี้มันปล่อยนานไม่ได้
ใช่
จริงจริง
หรอก
เพียงว่าตอนนั้นเนี่ยคือมันยังไม่มีข่าวนะแต่พอมีข่าวมาเริ่มแดงในช่วงนี้เขาก็คือโพสต์เลย
ใช่ ใช่
ต้อง take action หน่อย
ให้ชาวโลกได้รู้เลยว่าเรื่องนี้มันจบไปแล้วนะ
ใช่ใช่ใช่แล้ว
อืม
อย่าต่อความยาวสาวความยืดอะไรทำนองนั้น
ใช่ครับคือนักกีฬาบางทีก็เคลียร์กันแล้วเรียบร้อยแล้วอันนี้หมายถึงว่าเหตุการณ์อื่นๆเนี่ยนะ
อืม
อืม
แต่แฟนบอลอย่างพวกเราเนี่ยก็อาจจะยังยึดติดกับภาพนี้ว่าสองคนนี้มันต้องไม่ถูกกันละทีมจะ
อืม
อืม
แตกละอะไรเงี้ยหรืออะไรก็แล้วแต่ว่าเขาอาจจะเคลียร์กันตั้งแต่วันนั้นแล้ว
ครับ
ค่ะ
ก็ได้นะครับ
อืม
ทีนี้อีคังอินเขาก็โพสต์ใน Instagram ใช่ไหมต่อ
ครับใช่ใช่
เขาว่าไงจากข่าวที่บอกไปว่าผมทะเลาะกับพี่ซนเนี่ยนะ
อืม
อืม
ก็
เขาบอกว่าเขาขอโทษนะขอโทษทุกคนที่ผิดหวังในตัวผมนะฮะตระหนักดีว่าแฟนบอลให้ความสำคัญกับผมในฐานะนักเตะอย่างไรนะครับจากนี้ไปผมจะสนับสนุนนักเตะรุ่นพี่นะครับรวมทั้งวางตัวให้ดีขึ้น
อืม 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 อืม
อ่า
นะก็ประมาณนี้
ก็ยังหนุ่มอยู่เลยแหละอืม
นะ ก็ตอนนั้นอารมณ์ตอนณนาทีนั้นน่ะ
ค่
ใช่
นะครับผมควรจะฟังรุ่นพี่แล้วก็ขอโทษที่ไม่ได้แสดงทัศนคติที่ดีอันนี้ก็ชัดเจนว่าเขาก็ยังมีความเคารพในตัวซนฮึงมินอยู่แล้วก็
ะ ใช่
ความเป็นพี่เป็น
นี่นี่นี่ที่โพสต์
รุ่นพี่รุ่นน้องเนี่ยมันก็ยังมีอยู่อาวุโสนะ
ค่ะ
ครับ
ใช่ใช่อืม
อ่ะ ก็
หมดละหมดหวังละ
เขาก็คงจะเต็มที่กับเราแหละเดือนมีนา
เขาดีเออเขาดีกันก่อนจะมาถึงไทยอ่ะอืม
เนอะ
อืม
อ่ะก็ไม่เป็นไรเราก็สู้เขาเต็มที่เราเชื่อมั่น่ในทีมของเรา
ใช เราต้องเชื่อมั่นในโค้ชด้วยอิชิอิทำได้เออ
อืม
อันนี้อะไรวะเดี๋ยว
ฮะ
แอดมินของเรา ขอให้พี่กุยอ่านเป็นภาษาเกาหลีพี่ต่อแปลไทยครับ
อืม
แอดมินแกงกันซะแล้ว
พี่ยังไม่ได้แน่ๆพี่ กุ๊กกิ๊กได้ไหม
สรังเฮโย
<laughs> เสียดายถ้าเป็นภาษาจีนเนี่ยกุ๊กกิ๊กนี่คือเซียนเลย
พี่
ได้เลย
ช่วง
เออนะ
เออ
ฟุตบอลโลก 2002 แล้วพี่ไปประจำการที่เกาหลีใต้เนี่ยพี่คือภาษาเกาหลีใต้มันอ่านไม่ยากนะ
น่ารักเนาะ
ครับ
ต่อคือพยัญชนะเขามีแค่ไม่กี่ตัว
ใช่ค่ะคือ เหมือนไทยเลยเอาตัวนี้ตัวนี้มาประกอบกันแล้วอ่านออกเสียง
ของ ใช่ของเราเนี่ย44ตัวใช่ไหม
อืม
อืม
ของเขามี10กว่าตัวเองมั้งใช่ไหมแล้วก็มีแบบแต่ก่อนพี่อ่านได้นะหมายถึงอ่านออกเป็นเสียงเป็นคำอ่ะได้
ใช่ นี
ครับ
่
ใช่แต่ว่าตอนนี้ก็ คืนเข้าไปหมดละ
เหรอเราก็ต้องเรียกพี่กุ๋ยว่าโอปป้า
อืม โอปากุย
โอปป้ากุย
เออ
เออ
นะแต่อีเนี่ยจริงๆแต่ภาษาเกาหลีไม่มีลีแต่ก่อนเรายังเรียกว่าลีอยู่
ค่ะ
อืม
อืม
ลีอย่างนี้ต้องเป็นลีคังอินถูกป่ะ
ใช่
ตอนฟุตบอลโลกที่เกาหลีใต้เนี่ยเราไปทำข่าวเองแล้วพี่หมวยมาฟิลลี่บอกในห้องนักข่าวบอกกุยมึงไปถามคนเกาหลีว่าแต่ละคนเนี่ย ชื่อนักเตะมันอ่านว่าอะไร
เออ
พี่ก็ไปถามนะอีชุนสมมติอีชุนซูเงี้ย
เออ
ครับ
อืม
พี่ก็ถาม คนเกาหลีก็บอกว่าอีชนซูประมาณนี้นะพี่ก็งงว่าทำไม
เออ
เขาไม่ใช่ลีเหรอเออ
มันไม่ใช่ลีเหรอวะ อีเหรอก็บอกใช่อีแต่ว่าภาษาอังกฤษอ่ะมันเขียนอีคำเดียวเนี่ยมันอาจจะแปลก
ไม่เข้าใจ
ใช่แต่
ๆก็เลยเขียนเป็นลี
ก็ต้องเขียนตัว L เข้าไป
เติม L
แต่ว่า
อืม
เข้าไปนะ
นามสกุลลีเนี่ยไม่มีก็ต้องเป็นอีถึงตอนนั้นอ่ะถึงรู้ว่าอ๋อมันคืออี
ครับ อืม
เออ
ทุกวันนี้ก็เลยเป็นอีมาตลอดนะ
ครับ
พร้อมเสิร์ฟถึงหน้าจอทุกวันกับรายการสยามกีฬา Daily พบกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 12 นาฬิกาเป็นต้นไป ติดตามได้ทาง YouTube Facebook Siamsport และ YouTube สยามกีฬา